สุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆสามีกิปฏิปโนภควโตสาวกสังโฆ ยะติทังจตาริปุริสายุคานิยตาปุริสาบุคระเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทังขินโยอัญชลีกลโยอานุตรังปุญญาเขตังโลกัสสตินัตถิเมสรนังอัญญังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัฏยังสัตตุสัสเนสังฆเมวัฏมาเนยังปุญญังปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมหิสุงตาสเตชะสะ กายเยนะวัจจายวัจเจตัสสวะสังเกกุกมังปะกตังมยยังสังโฆปริกันทตุอาจยันตังกลันตเลสังวริตุสังเก สาธุพุทธบูชาครูธรรมบูชาครูสังฆบูชาครูพุทธบูชาคุณธรรมธรรมบูชาคุณธรรมสังฆบูชาคุณธรรมวันติตวาสัพพพุทธานังสัพพคุณเมสนังปาเทจะอาจาริยสัพพทังมาคานัทสนังภูเมสุเกวะสเกสุพระมะเทเวเมริเก
อ่ะ ค่ะอันนี้ให้มัน สุปัตนะ ก็เอาเก้าปิดไปก่อน
กาหาไม่ปีภริกมังสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพปิอันตรายะเมมเหสุงตัสเดสาสิทธิจิตจังสิทธิกมังสัพพาสิทธิภาวันตุเมพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาบิดามารดาคารวตาอาจาริยาคารวตาพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังปสิทธิเมธรรมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธรรมโมสังโฆ
ยัง เออโอเค ยึดแล้วหรือยัง
สิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิการิยายะตถาคตสิทธิเตโชชะโยริยสิทธิลาโภเดอันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอังอาสาสิทธิลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปัญโยปิโยนาคาคันธปริตังปิยังมะมะนาชาริติ
หลวงปู่
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตาอวิกิตกิตาปริตังพนันตุสเกกะเมจรูเปสิริสิขรตเตยันตริเควิมาเน
แม่นค่ะ เพิ่นไล่ซะก่อนเนาะ เพิ่นให้คนเบิ่งที่มาของสามตัวแตกนะคะพี่น้องเด้อ
ที่เปรเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเจเต อุมาจยันตุเทวาจรธารวิสเมยขคันธพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิระวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมสวนกาโลอายัมปทันตาสาธุสาธุเด้อคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์
ตัดไว้นำก็ได้เพื่ออันนั้นขอ
คุณศีลธรรมภาวินัยทั้ง84,000พระธรรมขันธ์ได้แก่คุณพ่อพระศรีอริยะคุณพ่อพระโพธิสัตว์คุณพ่อธรรมิกราชเจ้า
สาธุครับคุณพี่จ้าคุณเซอร์
คุณพ่อลินการปาที่แดงแขนสันเยาคุณพระพุทธคุณคุณพระธรรมคุณคุณพระสังฆคุณ
คุณนกกาสาธุค่ะคุณหน้าสาธุค่ะ
คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีล10คุณศีล227คุณแม่จะหานางธรณีอิสูรคุณตักน้ำสิวสันฟ้าสิมาเสด็จนอกฟ้าจาตุมคุณพ่อกุกุสันโธโกนาคามโนกัสโปโคตโมอริยมตโยคุณพ่อเทโวชุวาสิอันคุณพระธรรมิกราชเจ้าคุณพ่อค่ำคุณพ่อโพค่ำคุณพ่อดำคุณพ่อตั้งค่ำคุณพ่อคำพ่อยคุณพ่อปลอดภัยคุณพ่ออรวตาเจ้าทั้ง505พงคุณจดเสด็จลงมาเมื่อถึงทั้งในแก่พระหญิงไทยจตุโลกบาลทั้งสี่พระฤาษีนารอดพระฤาษีนาลายพระฤาษีตาเมือดพระฤาษีตาโม่พระฤาษีตาไฟพระฤาษีคมเจ้าโปสุขัยที่ทรงถ้ำจำศีลอยู่ทุกคนของพระขนบุชาเด้อได้โปรดเสด็จมานางเป็นประธานพิธีและซอยเหลือลูกเต้าทั้งพิธีนี้ตลอดถึง เทวดารักษาวันก็ดีรักษาเดือนก็ดีรักษาปีก็ดีเทวดารักษาทิศก็ดีทิศตะวันออกก็ดีทิศตะวันตกก็ดีหัวละปลายดินก็ดีเทวดารักษาวันอังคารก็ดีวันพุธก็ดีวันพฤหัสก็ดีวันศุกร์ก็ดีวันเสาร์ก็ดีวันอาทิตย์ก็ดีวันจันทร์ก็ดี สุทธินางเรวสักสิรุทธวหังจะกล่าวถึงแม่ธรณีที่อยู่พื้นปัตนิชโวนี้ขอเชิญทุนางขอมาช่วยเหลือเด้อวันนี้ลูกเต้ามาทำพิธีขอโชคลาภเลขท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่1 3ตัวตรงและ2ตัวล่างงวดประจำวันที่1เดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2568 ผู้เข้าบุญอยู่บางกอกผู้บอกกติขอพระพุ่มเจ้าที่เจ้าวัดเจ้าว่าเจ้าที่เจ้าฐาน เทพพุ่มเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน14ชั้นบาดาลน้ำวัดน้ำว่าเด้อปวดภายให้แก่ลูกแก่หลาน ให้ผู้ขาเห็นในจากพุทธวานมนุษยานกายทวารเมื่อนี้ผู้ขาขออนุญาต ขอคุยกับพุ่มเจ้าที่เด้ออีพ่ออีแม่ประทับร่างผู้ขาลงล่างลูกได้ ให้ญาติให้โยมเขาถามลูกหลานขอเอามาสร้าง ว่าสร้างใช้สร้างวัดสร้างโมนีละสร้างมองอยู่สร้างมองเศร้าสร้างมองนี้ให้หุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม คนเฮาขันบ่มีมองนี้ขันบ่มีอันนี้แล้วก็เฮ็ดวัดเฮ็ดว่าไปบ่ได้ตอนนี้ก็มีครูบาอาจารย์กำลังเฮ็ดกำลังสร้างกำลังแปลงหาแนวอื่นบ่ได้ จังได้บอกลูกบอกเต้ามาเพราะฉะนั้นแล้วให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์อนุญาตให้ลงประทับร่างผู้ขาได้เด้ออีพ่อเอ้ยสาธุนิมนต์เด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิตินาภูรมังการสตายนะกุภาลีอิตินากาโลโซยนะคูบาติตาวุรมันตาตินิมนต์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 เด้อพออุตมาลาจตาติติเอเอเออุอายนะกุธรรมลาสตายนะคุมาลีติติเอตินะกุมาเทวดาอุตมาลาสาสียนะกุตมาลาโพลมติโพโพดามติอิตินะกาโลโซเจตกุมากาติตาหาลาสตายนะอุตมาลีสียนะกุมาการสตายนะกุมากาลีอตนะติกุมาเทวออูอูอีอีอูอูอาอาจนะกาตินะกาโลโซโตโจโนโตโตโบลมาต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 ิอิตินะกาโลโซยนะกุอาจนะคาถมหาอิติอิติกุโลโซโตมาลาจนะกุลุมาลาจตาติติอิตินาโลโจโตมติตา
นิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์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 ปูนิมนต์นิมนต์เจ้าค่ะ
มนติตามนมหามิตาพุทธนากติเตมุรุสุตุจนมหาพิดามารดามือนี้อย่างแน่ละลูกเต้า
เอา
ฮะ
มาคนพากันมาซุมมาขอมาเฮ็ดมาแปลงทางวัดทางว่าตามที่ปูสั่ง
มาขออีหยังมาขออีหยังบอกพ่อให้มันชัดๆแจ้งๆตัว
ขอเลข 3 โต 2 โตนี่ล่ะปูอันผ้า
ขอโชคขอโชคลาภ
อ๋อ
ลำผ้ารวยนี่ล่ะ
อันแนวอาญาจีอีตัวเขาว่ากันนี่จี
จ้า
อีสูจาทีนากาลาสูได้แล้วสูเอามาเห็ดให้เพิ่นเนี่ย สูอย่าตัวเพิ่นเนี่ย
เจ้าค่ะลูกเต้ารับปากว่าตัวว่าหยังปู
อย่าตัวเพิ่นเด้ออาจารย์คติจีจีกูสุมากาจีจีกูลุมาลาตาตา
แม่วัดเพิ่นรับบ่นี่
แม่วัดนำเด้อรับเด้อแม่เด้อ
ตาตา สีกโลสุยนากุรมากราสีนากุโลโอโชโทเทเทสีมาโลมาลาสีมาละเด้อสีมาละลูกสีมาแล้ว
ว่ารับจังไดปู่พุ่นน่ะเป็นผู้ก็เฮ็ดจ้างสร้างเด้อ
สาธุ สาธุ
สียนาอุตมาลาสัตตาจติตินะกโลโสโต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 มาติเตเตโนอุจต462 462
สี่ สี่หกสอง
สาธุ
462 462 462
สองสาธุ
สาธุ
ยิอีอุวายนะอตินะกโลโสอิติอิติอุจตติติอุจตะ
462 ค่ะพี่น้องสาธุ
462จิตคุตมาลาจติติติโวสาลาลาวุลาจตาจนะกติอิติโนสาจนะคันได้แล้วกูขอเราไม่เก้าคู่เด้อ
สาธุปูสาธุ เจ้าค่ะ
คันได้แล้วกูขอเราไม่เก้าคู่เอามาให้กูเนี่ย
จ้า
ดอกไม้เก้าคู่นะลูกเด้ออายีอูสูสูโตมาลาจตาติกิกิกูมันกิโตจนะโตบาลาจตาจนะกุมากัน
ได้เจ้าค่ะแต่ว่าปู่จะตัวลูกหลานเด้อเจ้าค่ะเด้ อ ดอกไม้ เก้าคู่
สาธุสาธุ
ดอกไม้เก้าคู่เก้า
สี่
เก้า
เก่ามาก
เก้าเก้า
ให้เจ้าละ
เก้าคู่เลย
462
อืม
462กับ99เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
มันว่าจัง
462 กับ
สองเก้าเก้า
ไหนล่ะ
99 ดอกไม้เก้าคู่เนาะเฮาก็ตีเป็นเก้าคู่หนึ่งเลย
เลยนะคะพี่น้อง อืมกับเก้าเก้าเลย แม่นแม่น เก้าเก้าเลยล่ะ
แล้วพี่น้องก็ไปพิจารณาเบิ่งเอาแล้วเนาะ
พิจารณา
พิจารณาซอยกันนะคะพี่น้องเด้อ
462 และ 99
ดอกไม้เก้าคู่เก้าคู่ก็สิเก้าเก้าตัวแม่นบ่
แม่นเก้า แม่นนะนะสาธุค่ะ
แม่น 462กับ99เนาะค่ะเนาะเอา
อืมอืม
เอาหันหน้าพี่น้องรัฐบาลก่อน
นะ ค่ะ อ่ะ
ว่ามันเพิ่นสิบ่มาหาเพิ่นส่งจิตเจิด
อืม
บัดมาแล้วผัดนำเอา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 ว่าอยากออกอยากคุยอยากเจรจา
ค่ะ
เพิ่นอยากเว้าแห้งบ่ปู่
อยู่
อืม
อยากเว้าแห้งกัน
อืม
มากก็สิมีแต่ผู้มาถกมาถัวเพิ่นแน่บ่คือจังไดแน่
จะพาลูกหลาน
อืม
แล้วเนาะคนมนุษย์สาโลก
นี่ ให้ได้สร้างในกูเอ
ค่ะ อืม
้ยให้มันแล้วในประตูของมันยังหลายปีแล้ว
อืม
แล้วก็จะ
462
ค่ะ
ปีแล้ว
จัดไปนะคะคุณประเสริฐเด้อค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังสั่งประตูโค้งนะคะ
เพิ่นว่าจังไดก็ 426 บ่
462
46299นะคะพี่น้องเด้อ
462กับ99ที่
เพราะว่าเพิ่นดอกไม้เก้าคู่เนาะ
โอ้
ดอกไม้เก้าคู่อย่าลืมดอกไม้เก้าคู่
ค่ะพี่น้อง ดอกไม้เก้าคู่ อืมอย่าลืมดอกไม้เก้าคู่ค่ะ
เก้าคู่ ครับ เจ้าให้กี่ปียังผู้ขาวรู้เรื่อง
เก้าเก้าก็เป็นได้
<laughs> ลูกตีเป็นเก้าเก้าแล้วก็เจตูอยู่เนี่ย
92 ก็เป็นได้ เพราะว่าเขาบอกคู่มาเหรอเด้
ปู
คู่แล้ว
บอกคู่
เนาะ
เด้
แม่เนาะ
ค่ะ
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
แม่ละเอา
อืม
แคปหน้าจอนะจ๊ะ
มาไป
แคปหน้าจอเอาเด้อพี่น้อง
อืม อืม
ให้มันก่อนนะ
ค่ะ แคปนะจอ
เห็นมาเนาะซองน้อยๆเห็นน้ำเขาบ่เนาะซองน้อยๆ
เดี๋ยวได้ปูเดี๋ยวได้สิลูกสิซุ่มไปทะละกล่องก่อน
462กับ99เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ตัดออกให้โอ้ก็
อืมเดี๋ยวปูเด้อ เดี๋ยวค่ะพี่น้องเด้อ
มี46 กับ 42 แล้วก็ 62แล้วก็99ค่ะพี่น้องค่ะ
ตัดพร้อมไหมเด้อค่ะพร้อมเด้อพี่น้องค่ะยัน อืม
พิจารณาเอา
เอาพิจารณาเอาท่านี้ก็ได้เอา
อืม อืม
ด้วยกันสุผู้สุคน
ค่ะ
พุ่มวัดพระธาตุหนองมัดเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อันนี้ภูมิพระธาตุหนองหมัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อยังก็อำเภอกุมภาวะนะเกตุเนาะ
จ้า
เด้อ
อืม
ปูขามาทางช่องปูนางเลยจ้า
พระท่าน เด้
อ่า
อผู้ใดก็ได้ บ่ลืมกันปูบ่ตัว
ซอยเด้อ
ปูจ้าท
อ๋อ
ปูบ่ตัวได้มาแท้
างปูนางยังบ่เห็นจ้า
มาเห็นบ่ลูก
ช่องน้อยๆหันเห็นได้จับปูหันช่องปูนาง
กันปูให้มาจังซั่น
ช่องปูนางนี่ละจ้านี่
ได้จังซั่นคือกัน
เห็นไปปะเนี่ย
เห็นค่ะค่ะ462ค่ะตัดเลนนำแล้วก็99ค่ะ
ค่ะ
อ๋อเห็นหมดทุกผู้ทุกคนแต่ก่อนขออนุญาตเจรจาบอกมาฟังที่ก่อนเพิ่นว่าหม่องนี้ผู้ใดมาขอก็ได้3ตัวไปหลายเทื่อแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าบอกเงินมาสั่งวัดสั่งวัดแต่เทื่อ
โอ้ค่ะ
วันนี้เป็นสักขีพยานเด้อเอาหลายๆช่องนี่
ค่ะเพราะว่ามีแต่ผู้ใจดี
ถ้าเข้าตัวใดตัวนึงนี่ระวังก็เก้านี่
อืม
กับ4อหย่างของเมื่อกี้นี่
62
462
ค่ะ
462นี่ ผู้นางสิแถหัวบวชให้ ถือศีลแปดเลยนี่เอาอยู่นี่รถนี่เอา
โอ้สาธุ
สาธุ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเด้อเอาเพื่อเฮ็ดเพื่อวัดเพื่อบ้าน
พ่ออีกรอบนึง เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเด้อ
เอาลง เอาลงก่อน
สาธุเลย
พ่อขออีกรอบนึงนะคะพ่อค่ะออก462
เดี๋ยว2กับ99เนี่ย
9999
ผู้นางสิแถหัวบวชให้ถือศีลแปดให้อยู่นี่นี่
ค่ะ
คือสิบวชศีลแปดในพรรษานี่แม่นบ่ปู่
ออกกูจะมาบวชให้รถ
โอ้สาธุ
โอ้สาธุ
อันออกกูจะแถหัวบวชให้ย่างคู่บวชให้กูจะเรียกถือศีลแปด
462 ตัวใดปู่ตัวใด
ย่างก็อีแม่มึงนึง
46299
462กับ99
ค่ะ
จ้ะ462กับ99คันออกเลขอยู่ชุดนี้ปู่สิมาแทงหัวบวชพี่น้องเอา
สิไม่แถหัวถือศีลให้เลย
ค่ะ
สิอยู่จักมือก็แล้วแต่อย่างน้อยๆก็ต้อง3
พิจารณาเด้อ
มื้อ
เอาลองเบิ่งเด้อปู่
ค่ะสา
สาธ
บ่ต้องไปสิ7 มื้อยาวไปเลยตัว
ุ
ส
สาธ
เอามันเข่าแล้วมันจะออกดิ
า
ุ
สาธุ
462 46 42 62 99
ไป
พี่น้องครับหมุนก็เก่าน้ำเด้อนะครับ
อืม
เนาะ
แล้วแต่
เอาพิจารณาอันสั้นเลข62เอาหมุนเป็น92ก็ได้เด้อนะ
อืมค่ะ
นั่นนะ
อืม
พี่น้องพิจารณาเด้อ
แต่ว่ายายเฒ่าบ่วางซั่น
ไว้เข้าไว้จังไหน
เอออย่าทำว่างได้บ่
ยายเฒ่าว่า62น่ะมันเป็น66
บ่
อืม
กับมดนี่นะ
466
นั่นนะเอา
เอาเด้อ
เขียนใส่น้ำแน่
อยู่ในตัวเดียวกันอยู่ใน
เออ
เขียนใส่น้ำแน่
ตัวเดียวกันเนาะเอาฟังไว้เด้อพวกขาเป็นพยาน
เออ อืม
เพราะว่าเป็นอย่างที่
อืม
สีมาเฮ็ดให้พ่อรถ
อืม
เฮ็ดตน
บ่ได้ให้ผู้ใดมาถ่าให้ยาก
เฮ็ดตนเพิ่นเนาะปูเนาะ
อืม
ว่าแล้วเฮ็ดได้สิแถหัวให้พี่น้องเบิ่งมันสิเอิ้น YouTube มาเบิ่งรถมานั่งแถหัวให้ผู้นาครถ
ค่ะ
แต่มันเข้าอีหลีเท่ากันเถอะ
อืม
อืม
เอาในเด้อปูอยากเห็นปูนาคแท้หัว
นั่งอยู่นี่ก็สิมาในบุญบวชของปู่คือกันนั่นล่ะเนี่ย
อืม เออ
เออ
โอ้ยังอยู่
บุญบวชปู
ว้ายอีหลีนั่นน่ะ
สูบฮอดยาเจ้าฮอดหมากบัดนี้
อืม
เอาคันบ่มาปู่บ่ได้เกี่ยวก็ยังว่ายาก็บ่ได้สูบก็ยังว่า
สิมามื้อนี้ละวันนี้งวดนี้ละเนาะเจตุเนาะ
แมน
ยายเฒ่าก็เลยมาซั่นเนี่ย
อืม
ตัวให้พ่อก่อน
อืม
เจ๊ตู่ก็บ่ว่าเลยเนาะ
ว่าหยัง
ก็บ่ว่าแต่ขันหมาขัน
โอ้ยก็เว้ากันหมดเดี๋ยวเจ้าลืมหั่นนะบอกหมดแต่ว่าลืม
อืม
จ้า
หั่นบ่เป็นหยังดอก
อืม
เอาให้คักให้แน่แล้วบัดนี้
แม่บางแล้ว
เป็นสักขีพยานผู้
จัดการ
อ้าวเราจะได้เห็นปู่นาคโกนหัวบัดนี้ล่ะ
นาเป็นคน
อืมอ๋อได้
แม่นสาธุ
คำไหนคำนั้นเนี่ย
เห็นแท้ อืม
คำไหนคำนั้นเนี่ยผู้นาค้
แล วปู่เพิ่นอยู่นี่เพิ่นบ่มักตัว
ค่ะ อืม
บ่มักตัวมามีแต่ตัว
เพิ่นบ่มักตัว
เดี๋ยวพอเด้อ FC แฟนช่องแต่ละช่องมีแต่ผู้ใจดีใจงามมีแต่นางฟ้านางสวรรค์เทวบุตรเทวดาแหละจังได๋คันเพิ่นถูกเลขเพิ่นมาตุ่มมาโฮมแท้ล่ะ
เอา
อืม
บัดนี้ก็เอาสมสมาพระควรแล้วเนาะ
อ่า
อาสิขออนุญาตเด้อพี่น้องป้องปายเพิ่นทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะ อันนี้เว้าให้พ่อเพิ่นไปแล้วล่ะ
อืม
บัดนี้สิเว้าในฐานะผู้นาคนี่ล่ะ
อืม
คันได้แล้วก็เฮ็ดน้ำทำตามเด้อลูกเต้าหลานทั้งหลายก็ได้ผู้นาคก็เฮ็ดน้ำทำตามเพิ่นเนี่ย
จ้า
ผู้นาคก็เฮ็ดน้ำทำตามเพิ่น ถ้าเลขออกตัวนี้จริงๆแม่นแค่3ตัวตรงเนี่ย ออกตัวแรกก็สร้างอย่างนี้ปู่นาคสิแถหัวให้ทันทีเลย ถือเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชามาถือศีลอยู่ในนี่ให้เพิ่นเลยจาก3 มื้อ 3 คืนหรือ7 มื้อ 7 คืนหรือยังก็แล้วแต่ปู่นาค
ค่ะ
บุญยาวก็สิต่อไป
ค่ะ
เฮ็ดเพื่อสร้างเพื่อทำเพื่อแปลงปู่นาคเป็นจังซั่น
ค่ะ
เอา เห็นหมดทุกคนแล้วเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณเด้อ
462เนาะค่ะเนาะ
อตุกปตาจินิพุทธาพยปตาจินิยา
จ้า เฮ็ดคือหยัง
สัพเพปิปานิโนเอตาวาตายัมสัพพัง
เรื่องจริงว่าเจ้ายาเป็นจริงว่า
สัพตุปิยาอานังตุสัพพยาปิยาสัพพตาภาวนาเปตาสุขตุเตตาสัพเพพุทธาปรปตาปเจกานัจยังพลังอันตังเจเจนารักขังธรรมสัพพสุ โตตุสัพพมังคารังนะขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพสุขีภาวันตุเม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังภิวาเท
ล้อเมืองปูนาเขาโกนหัวคักๆเลย
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสา
ยากับซอยปูเด้อ ให้ลูกให้หลานให้
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ
ยาเด้อซอยกัน
มาตาปิตาคุณังอาหังธามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณพระบิดาคุณพระมารดา ครูอุปัชฌายะอาจาริยคุณังอาหังธามิสัพพทาข้าพเจ้ากราบไหว้คุณครูบาอาจารย์ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดสิ้น เวลาหุ่นตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีเวรจากกันและกันเลยอภยาปัชชาหุ่นตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาหุ่นตุจงเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความสุขกายสุขใจเลยสุขีอัตนังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากภัยสิ้นเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชราพุทธะที่เกิดเป็นอาชาติที่เกิดเป็นอสุรที่เกิดเป็นโอปปาจงมารับเอากุศลผลบุญทุกตัวทุกตัวสัตว์ตัวสัตว์เอาพวกที่เอาน้ำไปจากเลย จากเป็นโพธิ์ส่วนโพธิ์ได้ยากกว่าเลย อยากไปผลโพธิ์ สาธุอิเมนาปุญญกเมนะอุปชยคุณุตระอาจาริโยปกาลจมาตาปิตาปิยตกังปิยมมังสุริโยกันติมาริจาคุณวันตานานาปิจพมมลาจอินทจตุโลกปาลาจเทวตายโมเมตามนุสจมัจตาวลิกาปิจสเปสตาสขิตุปุญญานิปกาตานิเมสุขันตติวิตันเนตุกิตาปเปทโวมาตังอิเมนาปุญญกเมนะอิเมนาอุเทเสนะจากิปะหังสเปเทวตังหงปาทานาเชตนังยสันตานิหินาธรรมายาวานิพานาโตมานาสันตุสัพพทายวัจจตโตภเวภเวอุจุจิตตาสติปัญญาเสเลโคเรียหินามาลาลาพันตุโนกสังกาตุนเจวิสุเมพุทธาติปาวโรดาโทธโมนาโทวาโลธโมนาโทปเจกพุทธสังโฆนาโทตโลมเตสุตมานุภาเวนะมาโลกาสังลาพันตุมา สมความมุ่งมา
ตัดออกมาเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะตัดออกมาเบิดเดี๋ยวมันขาดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เขาเขียน
462
เขียน
46เอาสั้นก็ได้หรอกนะคะ แล้วก็
แล้วละบาทเนี่ย
6242 9966แล้วค่ะพี่น้องเด้อยายมันหลุดไปแก่ใดแก่หนึ่งนำมันหลุดค่ะพี่น้องค่ะมักจัดขัดผ่านค่ะทั้งช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถือผิดก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ของปู
ของปูซื้อมาน่ะ
โอเค
ชุดเต็มให้ FC เนาะ อันนี้ตัดออกมาค่ะชุดเต็ม
ขอย่านนั่นเดียว เขาบ่ย่าน
462ตัดเล่นด้วย99ระวัง66ค่ะ
ช่วงใหญ่พอรถ
เนาะ
เอาประตูโค้งก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
นี่เด้อ FC ค่ะ
ค่ะสำหรับไลฟ์สดเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิขอยุติลงไลฟ์สดเพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะเราไปพบไปพ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับ
เขาสิได้เทียบง่ายเด้อ แล่นตะแลนตะแลนมาลอยพอดี
ขอบคุณ FC แฟนช่องเบิร์ดปะโลปะเลอว่าซั่นปะโล
โล
เอาย่านปู่ญาติเว้าย่านปู่ญาติเว้า
อ๋อ ปิดคลิปให้พ่อนั้นมันได้แล้วก็ส่งให้พ่อแน่อันท้ายไว้นั่นน่ะ
โปโลโปโล
จ้า
ค่ะ
เอา
ให้เขา
ปู
ขอบคุณคุณประเสริฐนะคะคุณประเสริฐค่ะเฮามื้อนี้งวดนี้เฮาสิได้มาตุ่มมาโฮมเนาะค่ะที่มาของสามตัวตรงๆ
ด่าพ่ออีกแน่
ผู้ใดมาขอได้แต่ว่าบ่มาสร้างวัดว่าอารามเพิ่นเนาะค่ะ
เกือบ 300,000ละแหม่ ผมบ่เคยได้ฮอดปานนั้นจักเทื่อเนาะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดข้างเฮ็ดค่าไว้เบิดค่ะเลขถ้า
ได้หลายๆเนาะปูเนาะได้
ก็ด่าโลด
มาขอคือเข้าสามตัวตรงเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ถ้ามาขอจะได้สามตัวตรงๆนะคะพี่น้องค่ะเพราะฉะนั้น เข้ากับแต่งนำทำตามเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามที่ปู่เพิ่นให้สัจจะวาจาไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะสัจจะเป็นที่ตั้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อให้เฮารักษาไว้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแล้วเฮาก็มาพบมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับ FC แฟนช่องมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้ถึกสามตัวตรงๆค่ะพี่น้องค่ะขอให้โชคดีมีชัยมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทางปูนาคก็สวัสดีเด้อค่ะเด้อทางช่องปูนาคมหาลาภค่ะ
เอา กูมาน้อยมึงตัดสินใจมึงบ่เข้าโรงเรียนอีหลีติ
<laughs> จบแล้ว
มึงจบแล้วติมึงจบคืออ้วนบ่
<laughs> ว่าแล้วจบ
มึงบ่เข้าโรงเรียนเนาะหลานนี่เนาะ
วันจันทร์ครับ